อ่ะตรงนี้เห็นเป็นเฟรมนี้สูงมากเลยนี่ของใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ของใหม่เลยที่งานนี้งานแรกเลยค่ะ
โอ้โหนี่เปิดได้ไหมเนี่ย
เปิดได้พี่เปิดเข้าไปดูด้านในได้เลยทำจำลองไว้ว่าแบบเออเป็นตู้เป็นเหมือนเสมือนตู้
โอ้โห อ่ะก็คือง่ายว่าบานเนี้ยสูงเท่าไหร่เนี่ยเหมือนชนฝ้าได้เลยอันนี้มันสามารถสั่งทำ
ใช่ ถึง
อันไหนอธิบายนิดนึงอันนี้คือมันสามารถสั่งทำสูงได้แค่ไหน
สามารถ custom ตามแบบของลูกค้าได้เลยค่ะ
custom ได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อหมายถึงว่ากว้างสูงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือเต็มที่สูงเลยเท่าไหร่
3 เมตรค่ะ
3 เมตรโหถ้าบ้านใคร3 เมตรก็ถือว่า <laughs> โอเคแล้วถูกไหม
เอ อใช่ใช่ใช่
อันนี้เนี่ยพูดถึงว่าเวลาที่สั่งทำเนี่ยมันจะมาเป็นใส่บานพับมาให้ด้วยไหม
ใส่บานพับมาให้ด้วยค่ะ
ก็คือขนาดแบบนี้สำหรับอย่างถ้าเกิดว่าผู้รับเหมาที่ สั่งทำตู้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็สามารถสั่งทำแบบนี้ได้
ใช่ค่ะ
ถูกไหม มันสูงขนาดนี้มันจะมีโอกาสที่มันจะโก่งที่มันจะบิดงอไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าข้างในอะค่ะเราจะกุด้วยไม้HMR ค่ะจะไม่มีการโกะค่ะ
มันมีเฟรมอลูมิเนียมด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะมีเฟรมอลูมิเนียมด้วย
หนังพวกนี้มันใช้งานแล้วมันเช็ดทำความสะอาด
เช็ดทำความสะอาดได้ปกติค่ะเหมือน
ยากไหม มันเป็นหนัง PU เหรอ
ใช่ค่ะเป็นหนัง PVC เกรดพรีเมียมค่ะตัวนี้เช็ดทำความสะอาดได้ตามปกติเลยค่ะเหมือนแบบ
อืม
หนังในรถยนต์นะคะ
อันนี้คืออ๋ออันนี้ต้องกดอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ดูพรีเมียมมาก
มีหลายสีด้วยนะคะ
อ่าฮะ
มีสีนี้มีสีนี้แล้วก็มีสีด้านใน
โอเค แม่ของเล่นเยอะจริงๆเลย
ใช
ค่ะ
่
ก็